นี่วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดลำปาง ทำการส่งกระจายเสียงในระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปเชิญติดตามรับฟังรายการสื่อความรู้สู่ผู้สูงวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านและรับชมทาง Facebook Live นะคะทางสวทลำปางกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสื่อความรู้สู่ผู้สูงวัยประจำสัปดาห์ที่สามนะคะของทุกเดือนซึ่งจัดโดยศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางค่ะดิฉันรจนาเฉลิมชัยเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะและแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการของสพอสอบจลำปางค่ะขอต้อนรับคุณณรงค์ศักดิ์คุณูปถัมภ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับกับผมว่าที่ร้อยตรีณรงค์ศักดิ์คุณูปถัมภ์ครับ
ค่ะ คุณณรงค์ศักดิ์ลองแนะนำประวัติเล็กน้อยนะคะ
ครับผม ผมเองเอ่อเมื่อเจ็ดปีที่แล้วนะครับ เคยเป็นอดีตผู้บริหารของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือว่ากฟผแม่เมาะนั่นเองครับ ในตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายจัดการโรงไฟฟ้าแม่เมาะครับผม
ค่ะตอนนี้ก็เกษียณอายุราชการแล้วใช่ไหมคะ
ครับผมก็เจ็ดปีกว่าๆละนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วหัวข้อในวันนี้นะคะเข้ากับบรรยากาศของเดือนกันยายนนะคะวันนี้วันที่ยี่สิบกันยายนแล้วเหลืออีกแค่สิบวันเท่านั้นก็จะสิ้นปีงบประมาณนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ก็หลายคนถ้าอยู่ในอาชีพรับราชการก็ถือว่าเกษียณอายุราชการแต่ถ้าอยู่ในองค์กรของรัฐวิสาหกิจหรือเอกชนก็เขาจะเรียกว่าอะไรคะ
ใช่ครับ
เกษียณเหมือนกันใช่ไหมคะ
คืออย่างนี้ครับมาการเกษียณเนี่ยนะครับ พวกเราเองเนี่ยไม่ว่าจะทำงานด้านของราชการก็ดีนะครับ วิสาหกิจก็ดีนะครับ เอกชนก็ดีนะครับ ก็เรียกว่ามนุษย์เงินเดือนนั่นเองนะครับ ราชการเนี่ยก็คือเกษียณ หกสิบ ปีนะครับหกสิบ
ค่ะ
ปีนะตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายน เริ่มวันที่ หนึ่ง ตุลาก็ถือว่าวัยเกษียณแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
แต่สำหรับรัฐวิสาหกิจก็เช่นเดียวกัน ก็ถือว่า หกสิบ ปีเช่นเดียวกันนะครับเอกชน
อืม
หกสิบ ปีก็เช่นเดียวกันแต่บาง บางบางหน่วยงานบางองค์กรก็จะมีการต่ออายุได้นะครับแต่สำหรับในส่วนของอาชีพที่เป็นพิเศษนิดนึงที่ค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะครับ
อืมอืม
ก็จะมีในส่วนของตุลาการศาลผู้พิพากษาอัยการต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะมีอายุถึง
อืมอืม
เจ็ดสิบ ปีนะครับ
ค่ะ
แต่ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ คุณอาจารย์รจนาครับ อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยตลอดชีวิตครับ
ไม่มีสิ้นสุดเหรอคะ
นั่นคือประชาชนทั่วไป
อ๋อ
นะแล้วก็แรงงานนะครับแรงงานที่รับจ้างทั่วไปนะครับที่ที่
ค่ะ
ทำงานกันตลอดชีวิตนะครับหาเช้ากินค่ำอันนี้ก็ถือว่า
อืม
เป็นผู้สูงอายุเมื่อเกินหกสิบปีเช่นเดียวกันครับ
อืม แต่พอพูดถึงวัย หกสิบ ปีนะคะ หลายท่านอาจจะคิดว่าเรานี่คงหมด พละกำลังนะคะ หรือว่า เอ่อ กำลังสมองอะไร แต่พอเรามาสู่เส้นทางถนนสายใหม่นี่เรารู้นะคะว่าเรายังมีพลังอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะคะ เส้นทางชีวิตสายที่ หกสิบเอ็ด กันค่ะ
ครับ
คุณณรงค์ศักดิ์มีข้อแนะนำอย่างไรบ้างคะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องเรียนให้ทางด้านผู้ฟังได้รับทราบนะครับแล้วก็ผู้ที่จะใกล้เกษียณในวันที่สามสิบกันยายนเนี่ยนะครับก็เป็นที่รับทราบว่า ปัจจุบันนี้นะครับ ประเทศไทยนะครับจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับ Aging Society นะครับนะฮะมีโดยเฉพาะในจังหวัดลำปางเราเองนะมีจำนวนผู้สูงอายุร้อยละสามสิบนะครับร้อยละสิบถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหน่วยงานราชการนะครับก็ให้ความสนใจและดูแลว่าในต่อในในในช่วงต่อไปนี้นะครับจะต้องให้ความสนใจกับผู้สูงอายุหรือผู้สูงวัยเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แม้แต่นาสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สามสิบสามเออฉบับที่สิบสามนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับเป็นตัวแผนนะครับนโยบายชัดเจนนะครับเพื่อที่จะกระจายไปทางกระทรวงทบวงกรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งมีเรื่องของ
ค่ะ
ท้องถิ่นนะครับการปกครองส่วนท้องถิ่นก็ดีหรือแม้แต่กระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องของสุขภาพนะครับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เองเนี่ย นะครับแล้วก็ประชาชนทั่วไปด้วยนะครับที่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 อยู่ในเกณฑ์หกสิบปีขึ้นไปนะครับถือว่า เป็นผู้สูงอายุทั้งหมดนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่า เอ่อ ถ้าเป็น สู่บทบาทผู้ ผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ
ครับครับ
คือเมื่อถึง หกสิบ ปีแล้วนะคะ เราก็ต้องเริ่มต้น
ครับ ครับเริ่มต้นเส้นทางใหม่
เส้นทางใหม่ทีนี้ทีนี้อยากจะทราบว่าในการเตรียมตัวนะคะ
ครับ
อืม
ในการเตรียมตัวนะครับเอ่อตอนที่เราทำงานอยู่พูดถึงตอนทำงานก่อนนะครับคุณอาจารย์รุจนา
ถอย ถอยหลังไปหน่อยหนึ่งใช่ไหมคะเตรียมความพร้อมนะคะเตรียมความพร้อมค่ะ
เรา ถอยถอยหลังไปนิดนึงนะถอยหลังไปนิดนะเตรียมความพร้อมนะครับอ่ามันก็ขอย้อนหลังนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
อ่าเราเราก็ทำงานด้วยความสนุกสนานตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มทำงานครั้งแรกนะครับ
ค่ะ
อ่ารับความรับผิดชอบแล้วก็เริ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นตามตำแหน่งที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่พอมาถึงเดือนปีที่ห้าสิบเก้า เอาละครับเราเริ่มจะต้องเตรียมตัวแล้วครับว่าตอนนี้นะอย่าลืมนะครับว่าอายุเราหกสิบแล้วนะครับสามสิบกันยายน
อืมค่ะ
เราก็จะเกษียณแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ เราจะเตรียมตัวกันอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ก็สิ่งที่จะขอแนะนำนะครับสำหรับผู้ที่ใกล้เกษียณนะครับอีกสิบวันตามที่อาจารย์รจนาท่านพูดไว้นะครับจะถึงวันเกษียณเนี่ยโดยประสบการณ์ของผมเองเนี่ยนะครับ ที่ได้สัมผัสมาก็ก็ขอแนะนำนะครับเอาเอาห้าเคลียร์ก่อนเออโทษ
ห้าเคลียร์ค่ะ
ห้าห้าเคลียร์ก่อนนะครับห้าเคลียร์ก่อนเคลียร์ตัวเองยังไงนะครับห้าเคลียร์นี่ก็คือหนึ่งนะครับเคลียร์งานที่ค้างค้างอยู่ก่อนเกษียณจะต้องไม่ให้เหลือนะครับต้องไม่ให้เหลือเลยนะจะเซ็นอะไรทำอะไรนะครับทำให้เสร็จหมดเรียบร้อยนะครับเอกสารส่งมอบงานให้กับคนรุ่นหลังที่จะมาแทนเราอันนี้เราต้อง
ค่ะๆ อืม อืม คือไม่ไม่คาราคาซังไว้เลย
ไม่คาราคาซังครับไม่ใช่ว่า
ไม่ให้รุ่นน้องมา
วันที่หนึ่งตุลาเราจะเข้าไปทำงานไม่ได้แล้วนะครับเราต้องออกจากจากเก้าอี้ออกจากโครงการนั้นนะครับ
ตัดสินใจ อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ละจากหัวโขนตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆเราไม่มีแล้ววันที่หนึ่งตุลาก็ถือว่าเป็นราษฎรเต็มขั้นนะครับผม
ถึงขั้นสู่สามัญ อย่างที่เขาว่า
สามัญใช่ใช่สูงสุดคืนสู่สามัญใช่ผมใช่ครับผม
<chuckles> เหมือนกับคนโดยทั่วไป นะคะค่ะ
หลังจากนั้นเมื่อเคลียร์งานเคลียร์งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสองนะครับเคลียร์หนี้สินให้เรียบร้อย นะสำหรับหลายท่านนะครับเพราะว่าถ้าเป็นราชการเนี่ยต้องเคลียร์เรื่องของครุภัณฑ์เคลียร์ของหนี้สินที่ติดค้างอยู่ขององค์กรให้แล้วเสร็จนะครับ
อืม อ๋อ
นะต้องเคลียร์ให้หมดทำบัญชีเคลียร์หมด
หนี้สินพวกครุภัณฑ์ต่าง
ใช่ใช่ใช่ต้อง
ๆ ขององค์กรนะคะอ๋อค่ะ
ขององค์กร ที่เราเซ็นรับผิดชอบอยู่หรือแม้แต่ตัวเราเองที่
ใช่ๆอืม
มีหนี้สินที่อยู่กับ กับธนาคารนะกับสหกรณ์อ่าใช่ใช่ใช่นะครับตรงนี้เองเราก็รู้ว่าเอ่อรายได้เราเนี่ยหลังจากเกษียณเราจะมี
สหกรณ์ <chuckles>
อะไรบ้างแล้วเราจะเคลียร์อย่างไร
อ
นะส่วนไหนืที่เคลียร์ได้ขอให้เคลียร์เคลียร์ให้หมดก่อนนะครับไม่ให้ติดนะครับส่วนไหนที่ยังติดพันอยู่เราก็ดูว่ารายได้รายได้ที่เราได้รับเนี่ยหลังจากเกษียณเนี่ยจะจัดสรรได้อย่างไร
ม ค่ะ ๆ ค่ะ
นะครับแล้วก็เหลือส่วนหนึ่งสำหรับได้บริหารชีวิตของตัวเราเองนะครับผม
คือ คือการดูแลหนี้สินนี่เราก็ต้องเตรียม ระบบตัวเราด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ว่า เออ เราต้องอยู่ได้นะ ไม่ใช่ว่าเราซื้อของไว้เยอะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราไม่สามารถที่ จะ
นั่นแหละครับเรื่องเรื่องของเรื่องของการผ่อนด้วยครับผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนสินค้าต่างๆที่เราติดค้างอยู่นะครับ
ถดถอย ได้ <chuckles> อือฮึ อ๋อ อืม
ให้เหลือน้อยที่สุดนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับให้รายได้ที่เราได้หลังเกษียณเนี่ยยังเพียงพอที่จะชำระตรงนั้นได้แล้วก็เหลือสำหรับจัดการตัวเองนะทำอย่างไร
โอ้โฮ นี่ต้องต้องวางแผนล่วงหน้าเลยนะคะเพราะว่าเป็นเงินก้อนใหญ่เลยนะคะ
ต้องวางแผนครับ ใช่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 
ช มันเกี่ยวข้องกับดำเนินชีวิตเราเลยนะคะ
ใช่ครับอยู่จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตนะครับผมนะครับอันนี้สำหรับปกติก่อนนะครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
ต่อไปเคลียร์หัวข้อที่สามนะครับก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพ
ๆค่ะ อืมอา
นะ
อันนี้มันเคลียร์ยังไงคะ?
ตัวผมเองเนี่ยตอนที่อยู่หน่วยงานการไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็จะให้ นโยบายนะครับหรือก็พูดกับในส่วนของ น้องๆนะครับผู้ใต้บังคับบัญชาก็บอกว่าเราต้องไปตรวจ นะสุขภาพเราก่อนนะครับให้รู้ว่าที่จริงเนี่ยสัญญาณจะเตือนมาตั้งแต่อายุห้าสิบห้าละพวกเรานะมันเป็นมันเป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมดาของสังขารนะครับมันจะเตือนมาแล้วว่าเราทำงานเนี่ย เราจะเจอโรคอะไรโรคจะเกิดจากการทำงานโรคเกิดจากสิ่งแวดล้อม
ค่ะ ค่ะ
โรคเกิดจากอาหารโรคเกิดจากกรรมพันธุ์มันก็จะมีมาให้เห็นนะครับมีสัญญาณส่งมาเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะๆอืม
ก็อยากจะ บอกกล่าวให้กับผู้ที่ใกล้เกษียณเนี่ยให้ตรวจเช็คร่างกายอย่าอย่าอย่าประมาทอย่าบอกว่าผมนี่แข็งแรงสมบูรณ์นะผมไม่มีอะไร
อืม
โรคที่เป็นอยู่เนี่ยเขาไม่ได้บอกเราเขาแอบอยู่ มีหลายคนนะครับที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาก็บอกว่าโอ้ผมแข็งแรงนะอยู่ๆครับอายุหกสิบห้าไปเลย
ค่ะ อืม
ไปโดยไม่รู้ตัวนะครับมัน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 ซ้อนอยู่มันมันซ่อนอยู่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตรวจเจอรีบรักษาโดยเฉพาะเรื่องของการผ่าตัดเรื่องของอะไรเนี่ยเราจะมีสิทธิ์เบิกได้ก็เบิกนะครับผ่าตัดใหญ่นะครับตอนนั้นเนี่ยข้อคิดว่าน่าจะมาสักอายุห้าสิบเก้าเนาะย้อนไปตรงนั้นนะครับนะ
อ๋อค่ะ แต่จริง ๆ เรื่องสุขภาพนี่มันน่าจะดูทุก ปีนะคะ <chuckles> ตรวจประจำทุกปีไหมคะ?
เออมันก็ ตัวประจำมีทุกปีแต่ อย่างที่ได้บอกนะฮะเราประมาทและเราละเลยว่าเราไม่เคยเป็นเราไม่เคยเป็นเราแข็งแรงอยู่
อ๋อ เพราะเชื่อมั่นว่าตรงนั้นเออ
เราออกกำลังกายเพื่อนผมหลายๆคนเป็นนักวิ่งก็เสียชีวิตก่อนในวัยอันควร
ค่ะ
เป็นนักปั่นจักรยานก็เสียชีวิตก่อนในวัยอันควรทั้งๆที่ไม่ได้ประสบอุบัติเหตุอยู่ๆก็ปุ๊บไปเลย
อืมนะ ค่ะ อือฮึ
เนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะครับต้องพึงระลึกอยู่เสมอว่าเอ๊ะเรายังมีโรคอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าโรคทางกายหรือโรคทางใจที่เรายังไม่เห็นนะนะเราจะได้ไปควบคุมแล้วไปดูแลนะครับเพื่อที่จะให้เรามีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีอายุยืนต่อไปนะครับอันนี้ก็คือ
ใช่ อือ ๆ ๆ ๆ อืม แล้วแล้วถ้าเขา ถ้าเกิดว่าเขาตรวจแล้วเจอล่ะคะ
เจอก็ต้องรีบรักษา
เจอรีบรักษา
ครับให้รู้ละเอ้ยเรามีโรคนะถ้าเรามีโรคละเราต้องรักษานะครับไม่ใช่ปล่อยปละละเลยไม่เอา
แล้วก็ เออ คือบางคน เขาบอกว่าเจอแล้วใจมันท้อ แต่จริง ๆ นะ ปัจจุบันเนี่ยทางการแพทย์เราเจริญมากนะคะ พัฒนามากเพราะฉะนั้นบางคนเขาก็แข็งแรงขึ้น
ใช่ใช่ครับ
เพราะเขาสามารถอยู่กับปัจจุบันได้
ได้ใช่ใช่
ทำใจได้ แล้วอยู่กับร่วมกันได้
ใช่ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับอย่างนี้ถูกต้องครับคือต้องทำใจได้แล้วอยู่กับมันนะฮะอยู่กับมันอยู่ให้ได้
เออ อืม
อยู่ให้ได้แล้วอยู่ด้วยกันตลอด
ใช
นะครับแต่ถ้าท้อจบข่าวเดี๋ยวพูดต่อไปนะมีอยู่นะครับ
่ ค่ะๆ อา
นะครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือตรวจเช็กสุขภาพและรักษาให้เรียบร้อยนะคะ
ใช่ใช่ ครับ
ก่อนที่จะเกษียณไปนะคะ
ครับแล้วก็ต่อมาก็คือเคลียร์ตัวที่ห้าที่สี่นะครับ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของการวางแผนชีวิตเอาละครับอย่างที่บอกนะฮะเรารู้แล้วนะครับว่าเราจะเกษียณละเราจะมี เงินเหลือเท่าไหร่ <laughs> อย่างนี้นะครับนะทีนี้ อ่ะ มาพูดถึงว่าเงินเหลือเท่าไหร่แล้วหลังหลังจากเกษียณเราจะทำอะไรนะครับในชีวิตเงินที่เราจะทำเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องลูกหลานนะอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เป็นยุคของ Gen Z นะเด็กรุ่นใหม่
อืมค่ะ
นะครับเขาดูแลตัวเขาเองได้
ค่ะ
นะนั้นแล้วตัวเราเองเนี่ยเรา ก็อย่าไปเป็นภาระให้เขา นะครับเขามีมีงานยังสังเกตนะครับเอ่อเราก็รู้ว่าเขามีความเร่งด่วนในการทำงานมีความรับผิดชอบต้องดูแลครอบครัวดูแลสามีดูแลบุตรนะครับ
อืม ค่ะ อืม
เขาไม่มีเวลามายุ่งกับเราเท่าไหร่
ใช่
เท่าไหร่นะครับตรงนี้เพราะนั้นเราต้องดูแลตัวเองวางแผนชีวิตว่าเออหลังจากวันที่หนึ่งตุลาแล้วเนี่ย เราจะทำอะไรได้บ้าง นะครับดูสุขภาพ
อืม
ดูร่างกายดูจิตใจไม่ใช่ว่ามาติด ติดปักนะฮะจมปลักอยู่กับเอ่อต้องเลี้ยง
เลี้ยงหลาน
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงหลานไม่เป็นไรนะเลี้ยงสุนัขนะเลี้ยงสุนัขเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอ้าวอยู่บ้านอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับนะครับอย่างนี้ก็ไม่ใช่เราก็ต้องมีชีวิตที่ทำงานมาหนักทั้ง หกสิบปีแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องมีชีวิตที่สบายทำจิตใจให้สบายเพื่อที่จะมีอายุมั่นขวัญยืนต่อไปอย่างไรอันนี้ต้องวางแผนชีวิตเรื่องของการใช้เงินการใช้ชีวิตอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ ก็คือวางแผนก็อย่าทำอะไรที่มันซ้ำๆเหมือนเดิม เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ
ครับ ใช่ใช่
คือบางครั้งเลี้ยงหมาเนี่ยบางคนก็ผูกพันแต่ก็อย่า
ครับ พอดี
เออ พอดีคำว่าพอดีนะคะ
พอดี ครับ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 
ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ
อันนี้ก็คือวางใจ เคลียร์กายเคลียร์ใจนะครับก็จะเป็นผลสรุปจากการเคลียร์ทั้งทั้งสี่นะครับเรามีเรื่องของเอ่องานแล้วหนี้สินแล้วสุขภาพแล้วชีวิตแล้วกายกับใจเราจะทำอย่างไรให้ให้ให้กายเราเนี่ยนะครับเอ่ออย่างอย่างที่พูดนะครับก็คือว่า ตามองเห็นหูได้ยินนะฮะปากพูดได้จมูก
อืม
ได้กลิ่นนะครับเดินเหินได้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่ที่อยากจะให้เป็นคือคือเรื่องของกาย นะครับ
เรื่องของกาย
นะแล้วก็ใจใจแล้วก็คือต้องมีความเบิกบานมีความสุขทำอย่างไรในชีวิตประจำวันแต่ละวันแต่ละวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ไปยึดติดกับทิฏฐิมานะไม่ไปยึดติดกับอดีตที่อดีตที่ผ่านมาเช่น เราทำงานเราเคยเป็นอธิบดีเราเคยเป็นสี่สิบก็ต้องมีลูกน้องมาเที่ยวหาที่บ้านมาดูแลไม่มีแล้วครับไม่มี
อืม
ฮะนะในส่วนของผมเองเนี่ยผมเจอทางด้านของอดีตผู้ใต้บังคับบัญชาหลายท่านนะที่เขาเสียเกษียณไปก่อนเรา นะครับเราก็เจอเขาแล้วก็สวัสดีครับพี่
ค่ะ
แล้วเขาเป็นรุ่นพี่เรา
ค่ะ
นะไม่มีหัวโขน
ค่ะ
อ่าไม่มีหัวโขนแล้วก็เป็นเพื่อนกันนะครับคุยกันไปตามประสาพี่น้องนะประชาชนทั่วไปเราไม่ยึดติดละบางคนยังยึดติดอยู่นะครับผมเป็นนายพลผมเป็นนู่นผมเป็นนี่อ้าวมันก็
อืม ค่ะ อืม
ก็ไปไม่ได้นะครับถ้ายึดติดแต่ว่าทำตัวให้สบายๆทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวก็จะไปพูดต่อกันนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
ค่ะ นั่นก็คือการ อ่า เตรียมตัวนะคะก่อน
ครับ
ก่อนวัยเกษียณ
ครับ ครับครับ
นะคะ ก็มี ห้า ข้อ
ครับ
โอ้โห รวมทั้งสุขภาพ รวมทั้งใจ รวมทั้งการวางแผนชีวิตการเงินให้เรียบร้อยเลยนะคะ
ครับ และ และตัวเราเองด้วยครับผม
อ่ะ แล้วทีนี้ขั้นต่อมาล่ะคะ มี มีข้อแนะนำอะไรอีกคะ
ต่อมาก็จะพูดถึงเรื่องการเงินโดยเฉพาะเลย สำคัญมากนะครับ
สำคัญ
เพราะว่าเราจะไม่ไป ทำอย่างไรเงินที่เราเหลืออยู่เนี่ยที่เราเหลือเก็บอยู่นะครับหรือได้จากบำนาญหรือได้จากกองทุนอะไรต่างๆที่เราฝากไว้เนี่ยเราจะใช้อย่างไรเพื่อให้กับตัวเราเอง นะครับ
อืม
บางคนส่วนหนึ่งเราก็ ถ้าเรามีเยอะแล้วก็แบ่งสรรปันส่วนให้ให้กับครอบครัวให้กับลูกกับหลานซื้ออะไรอำนวยความสะดวกให้มันเรียบร้อยหมดด้านที่เหลือเราจะบริหารตัวเราเองอย่างไรนะครับ
ค่ะค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้เราก็ก็มีอยู่ ขอขอฝากไว้ว่ามีสี่อยู่ข้อห้ามนะครับมีสี่ข้อห้ามด้วยกันนะครับ ข้อห้ามแรกก็คือนะฮะ จะต้องห้ามละเลยวินัยนะครับการเงินนะครับคือต้องมีวินัยการเงินที่เคร่งครัดนะครับว่าเงินที่เราได้ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ยถ้าเป็นข้าราชการก็จะได้เงินบำนาญและมีเงินก้อนของกบขมาก้อนหนึ่งนะครับสำหรับเป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ยไม่มีนะครับบำนาญไม่มีก็จะได้เงินจากกกกสลกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะเป็นก้อนมานะครับเงินก้อนเหล่านั้นเนี่ย
ค่ะ
ทั้งกบขและกสลเนี่ยก็จะเป็นเงินก้อนที่เอาไปลงทุนในตลาดหลักทรัพย์
อ๋อ
ใช่ไหมฮะแต่ว่า
ให้เราไปลงทุนเหรอคะ
มันมันมันมีอยู่แล้วเนี่ยที่ที่ที่ลงทุนแล้วมันเป็นเป็นหุ้นไงฮะแต่เราจะถอนออกมาทั้งหมดเพื่อมาใช้ก็ได้หรือถ้าบางคนยังจะเล่นเล่นหุ้นต่อนะก็ก็
อ๋ออ๋ออยู่ในนั้นค่ะ ค่ะ ก็ฝากไว้ก่อน
ฝากไว้ก่อนแล้วก็ต้องคอยดูเราก็ต้องมานั่งดูว่าเงินที่เราลงไปเนี่ยนะครับแบบ
อ๋อ ต้องคอยดู ค่ะ
จะมันจะมีดัชนี ของตลาดหลักทรัพย์มันขึ้นหรือลงอย่างไรเราต้อง สี่สิบ สามสิบ หกสี่สิบ หกสิบ สามสิบ เจ็ดสิบวางแผนทุกทุกเดือนต้องดู
ค่ะ
ต้องดูนะฮะต้องดูอันนี้ก็เหนื่อยหน่อยนะครับถ้ายังเป็นนักลงทุนนะครับอืม
ถ้าเป็นนักลงทุนก็
ใช่ใช่ใช่
ต้องขยันเช็คหุ้นใช่ไหมคะ
ครับ ใช่แล้วสำหรับการใช้เงินเนี่ยเราต้องไม่ใช้สุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือย นะครับเรารู้อยู่ว่า
อืม
งานหลังเกษียณเราเนี่ยเราจะมีงานสังคมอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับ
ใช่ค่ะ
ขาวดำเยอะมากนะครับ
ใช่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 
นะตอนนี้ลองไปดูนะครับว่างานขาวดำที่เราไปเนี่ยก็จะเห็นว่าอายุเกินหกสิบอัพขึ้นทั้งนั้นเลยส่วนใหญ่นะวัยรุ่นนี่น้อยมาก
ค่ะ อืม
นะครับอันนี้ก็คือเราต้องมีวินัยตรงนี้แล้วก็ใช้ให้มันเพียงพอให้ให้ใช้แล้วก็พอพอเดือนกับเดือนกับที่เรามีเงินได้เข้ามาในแต่ละเดือน
ค่ะ
นะถ้าใช้เงินเกินไปซื้อรถซื้อบ้านซื้ออะไรเรียบร้อยจบข่าว
อืม
นะครับเป็นหนี้เป็นสิน
คือ
ครับ
วัยพวกเรานี่มาเริ่มต้นซื้อบ้านนี่ก็
ไม่ได้แล้ว
มันต้องสะสมมาตั้งแต่ตอนนู้นนะคะอืม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ สะสมที่ดินนะเรามาทำสวนทำไร่นั้นต้องต้องทำมาตั้งแต่อายุสักสี่สิบกว่าๆแล้ว
ใช่
นะมาทำตอนนี้เรียบร้อยเลยนะครับนะ
ค่ะ
เอ่อข้อต่อไปนะครับก็คือห้ามไม่ให้ลงทุนธุรกิจนะครับ นะฮะก็คือเรามีเงินก้อนมา อันดับแรกเลยมันมีสองอย่างด้วยกันหนึ่ง เราจะคิดเราเป็นมือใหม่อ่ะเราทำงานราชการมาเดี๋ยวได้เงินมาก้อนนึงเดี๋ยวไปทำธุรกิจ ดูให้ดีนะฮะ จะไปทำกาแฟโอ้ตอนนี้เศรษฐกิจไหวไหมกาแฟในจังหวัดลำปางเราเนี่ยบ้านเมืองเราเนี่ยมีอยู่เป็น
อืม
สามสี่ร้อย เยอะเยอะมาก
ค่ะค่ะ
ถนนสายหนึ่งเนี่ยโอ้โหสิบล้านกาแฟเนี่ยสิบล้านนะ สู้เขาไม่ได้ทำอาหารเนี่ยโอ้แหมเราดูดิพ่อค้าแม่ขายกว่าจะขายได้แต่ละวันเนี่ยถนนตลาดตลาด กาดกองต้าดูสิครับซ้ำไปซ้ำมากำลังซื้อของเราในช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีก็ต้องพยายามอย่าไปลงทุน
ค่ะ
นะครับเก็บไว้ก่อนนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องของเงินลอยตัวหรือค่าเงินบาทที่มันนั้นเราก็ต้องต้องอันนั้นเขานักธุรกิจเขาคิดไปเขาเสียโอกาสแต่ของเราต้องเก็บเงินไว้ไว้ใช้ตามความจำเป็น
ค่ะ อุ๊ยแต่คุณณรงค์ศักดิ์คะมีผู้สูงอายุหลายท่านเหมือนกันที่ถูก
ครับ
แก๊งคอลเซนเตอร์อะค่ะ
นั่นแหละ
หลอกเอาไปลงทุน
นั่นแหละครับ
โอ้โฮ เสีย เนี่ยล่าสุดเป็นล้าน
ตรงนี้
ๆ เนี่ยค่ะ ฟังแล้วดูน่ากลัว ทำไมเขาถึงเชื่อได้ง่ายเหลือเกิน
จิตวิทยาครับ
อา
มันเป็นเรื่องของอความต้องการนะครับทางโลกกับทางธรรมเนาะ นะครับมันก็ไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ
กิเลสมันไม่เคยหนีไปไหนอยู่กับเรานะเรามีความต้องการเรามีอยู่ล้านหนึ่งเขามาหลอกเราบอกเนี่ยทำหนึ่งสองสามสี่ห้าเดี๋ยวทำลงทุนตรงนี้เดี๋ยวจะได้ลงทุนหนึ่งร้อยวันนี้เขาเขามีวิธีการตกเบ็ดนะฮะลงทุนร้อยบาท นะซื้อเป็นพวงพวงหนึ่งพันหนึ่งอ่าก็ซื้อสิบ สิบนะร้อยบาทสิบหุ้นก็เป็นพัน
ค่ะ
เขาก็เอาเงินมาอ่อยให้เราว่าเออลงไปพันหนึ่งได้คืนมาสองร้อยเออขยายไปดีกว่าขยายเป็น สองพันสามพันสุดท้ายขยายเป็นหมื่นสองหมื่นสามเป็นแสนลูกโซ่ไป
อ๋อ แต่ ถ้าถ้าลงทุนแบบที่เราไม่ได้เห็น
ครับ
เริ่มต้นเลยนะคะ มันเป็นแบบลอย ๆ มาอย่างงี้ มันน่ากลัวนะคะ มัน
น่ากลัวมากครับแล้วก็มีวิธีการพูดแล้วก็เห็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวก
อืม
skimmer พวกตามตะเข็บชายแดนที่เขาทำเรื่องมาเราเห็นแล้วครับแต่
ค่ะ ๆ
เราเห็นนะครับมันเริ่มต้นเริ่มแรกตั้งแต่แม่ชะมอถ้าจำได้นะครับ สามสี่สิบปีที่แล้วมันก็ยังเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของกิเลสเรื่องของอะไรเนี่ยมันไม่เคยหนีมาจากตัวเราถ้าเราตัดกิเลสได้เราคิดว่าเรามีความพอดีเนี่ยเอามาข่มนิดนึงมีสติหน่อยว่าเฮ้ยมันไม่มีนะไม่มีไม่ไม่มีอะไรที่ได้มาฟรี
<chuckles> โอ้โฮ ใช่ๆๆ เออพอเพียงแค่นั้นก่อนนะอืม ใช่ๆ
นะฮะนะลงทุนร้อยจะได้เงินล้านเนี่ยเยอะเลย อบอกให้รู้เลยครับอาชีพครูเนี่ยนะครับเจอเยอะเลย
ว้าย
นะฮะเมื่อเมื่อเมื่อสัก สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเจอเจอไปเยอะเลยนะฮะนะ นะเพราะครูเนี่ยนะครับ
เออ
นะก็ต้องบอกว่าไม่ไม่ควรลงทุนเก็บเงินไว้ก่อน
เพราะฉะนั้นมีสตินะคะอยู่อย่างพอเพียงน่ะค่ะ
นะครับ ครับสติ ครับหรืออีกอันหนึ่งไม่ใช่ว่าไม่ให้ลงทุน นะครับหรือบางทีที่บ้านตัวเองเนี่ย มีอาชีพอยู่แล้วมีธุรกิจเล็กๆอยู่แล้วนะเช่นขายของชำทำนู่นทำนี่รับจ้างนะที่เป็นเราเราทำได้ด้วยด้วย
ค่ะ
ด้วยเป็นเขาเรียกว่าธุรกิจในครัวเรือน
ค่ะ
นะครับเราก็สามารถต่อยอดได้อะไม่ไม่ใช่ห้ามนะครับต่อยอดเพื่อขยายให้มันเจริญขึ้นไปได้อีกนิดนึง
อืม
นะครับสมเหตุสมผลก็ทำได้ นะครับเพราะว่ามันเป็นหลักมั่นคงของครอบครัวเราหลังจากที่เราเกษียณแล้วก็ต่อยอดได้ก็ทำได้นะครับ
ค่ะ
ต่อไปนะครับ ที่สำคัญเลยเนี่ยห้ามไม่ให้กู้ยืม เด็ดขาดเลยนะฮะตรงนี้นะครับการที่ใครจะมากู้ยืมไม่ต้องพูดนะผมเองก็ยังโดน นะฮะนะฮะยังไม่ได้คืนเนี่ยเต้าบเดียว <laughs> นะครับพูดตรงๆนะแล้วหลักไม่ใช่น้อยนะฮะในในฐานะที่เราสงสาร
อืมใจอ่อนไปแล้ว <chuckles>
แล้วเขาเขาบอกว่าเดือนสองเดือนจะมาคืนให้อะไรทำนองนี้นะอ่ะแล้วก็ช่วยไม่ได้เลยต้องใจแข็งครับเพราะว่าเงินของเรานะเราใช้ของเราเราเก็บสะสมมาตั้งตั้งชีวิตเราต้องมาใช้ของเรานะครับสำหรับลูกหลานอะไรเราจัดการเรียบร้อยแล้วเราก็เหลือไปส่วนหนึ่งเราต้องกระบิดเกษียณได้เพราะฉะนั้นชีวิตหลังเกษียณเราต้องมีความสุขนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ๆ
อย่าไปโอ้ไม่มีเงินใช้ไปที่ไหนก็ไม่ได้อะไรเงี้ยนะแต่งตัวซมซมซมซ่ออะไรไม่ได้นะครับอันนี้ต้องต้องอย่าให้กู้ยืมเด็ดขาดเขาจะมาหลอกมา
อืม ต้องใจแข็งนะคะ
ใจแข็งเขาจะมาหลอกมาล่อเราว่าจะให้ดอกเรา
อ๋อ
ไม่มีครับ ไม่มีอาจจะให้เดือนสองเดือนแล้วก็ทั้งต้นทั้งดอกหายหมดเลยนะครับนะแล้วก็ไม่เจอกันอีกเลยนะเพราะฉะนั้นใจแข็งเลยนะครับผิดใจกันตั้งแต่ครั้งแรกดีกว่าดีกว่ามันจะไปตอกย้ำและเป็นปมในใจเราตลอดชีวิตนะครับนะตรงนั้น
อ๋อ งั้นก็ห้ามกู้ยืมนะคะ ถ้าใครมาขอยืมเราบอกว่าเราก็ไม่มีเหมือนกัน
ครับ ครับ ใช่
นะคะ มีพอประมาณเราก็เลี้ยงยังชีพของเรานะคะอา
อ่า ใช่ใช่ใช่แล้วสิ่งสำคัญก็คืออย่าไปอวดร่ำอวดรวยเนี่ยตรงนี้แหละจะมีคนมาหาเราเยอะโอ้น่าใส่มีใส่เฟอร์นิเจอร์แต่งตัวอู้ฟู่กินอยู่แบบสบายสำราญอย่างนี้แหละเขาจะมาหาเรา
อ๋อ เหรอคะ <chuckles>
นะเพราะนั้นทำตัวให้เหมาะสมแค่นั้นเองพอดีพอดีนะอยู่ในสังคมได้
ค่ะ ค่ะ อา ข้อที่สี่น่ะค่ะ
สุดท้ายนี่สำคัญมากนะครับถ้าเราไปติดในอบายนะครับอบายนะเล่นการพนันติดสุราติดหวยติดแชร์ติดหญิงติดอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับติดทำบุญมากก็ไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ามันมันก็สังคมเรานะครับเพราะนั้นเอาพอดีพอดี
ค่ะ ๆ
นะอย่างที่บอกติดทำบุญมากอืมก็ก็เห็นนะเราก็ไม่รู้เนาะเดี๋ยวนี้
<laughs> ก็อยากจะได้บุญ ก็ทำพอประมาณไม่ต้องมากนะคะพอประมาณออมกัน
อ่าใช่ อ่าพอประมาณพอประมาณพอประมาณครับครับ
ออมกับคนอื่น แบ่งบุญกันนะคะ
ใช่ใช่ นะอย่าไปอย่างที่บอกกลับไปข้อสามที่พูดไปเมื่อกี้นะครับอวดร่ำอวดรวยมันไม่ใช่นะเอาพอดีพอดี
<chuckles> ค่ะ ค่ะตอนนี้เราต้องกระชับเวลาแล้วนะคะค่ะ
เอาโอเคครับต่อไป
ก็คงเป็น เอ่อ บทสรุปนะคะว่า ถ้าเราจะใช้ชีวิตในวัยเกษียณให้มีความสุข
ครับครับ
นะคะ เราจะวางแผนชีวิตยังไง และมีข้อคิดยังไงในการที่ให้ผู้สูงวัยเนี่ยเข้า
ก็
เข้าไปทำกิจกรรม
ครับ
ได้อะค่ะ
ครับก็ก็มาเลยนะครับห้าการดูแลนะครับเอาอย่างเร็วเลยนะครับอันนี้พูดไปแล้วนะครับหนึ่งดูแลครอบครัวภรรยาลูกหลานอันนี้อันนี้เป็นครอบครัวของเรานะครับ
ต้องดูแล
ก็ต้องดูแลอยู่แล้ว
ละทิ้งไม่ได้
ไม่ได้นะครับอ่า
อาหน้าที่เรา
สองนะครับดูแลบุพการีนะครับบิดามารดาที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
อ่าเราเป็นคนรุ่นถัดไปรุ่นที่สองเราก็ต้องไปดูแลรุ่นแรกนะพ่อแม่เรานะครับถ้าท่านยังแข็งแรงอยู่ก็ดูแลท่านเรื่องอาหารการกินไปเยี่ยมท่านนะครับแต่ท่านป่วยเราก็ต้องไปดูแลเรื่องของการรักษาพยาบาลให้กำลังใจสามที่สำคัญดูแลตัวเอง
ค่ะ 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 ดูแลตัวเองค่ะ
ดูแลคนอื่นแล้วไม่ดูแลตัวเองก็แย่เหมือนกันนะปล่อยตัวแบบโอ้ไว้ผมยาวหนวดเขารุงรังหน้าตาก็ว่ากันไปนะครับต่อไปทำบุญอันนี้ที่บอกนะ
ค่ะ ค่ะ
ตามฐานะ
ให้ทำบุญ
แล้วก็อ่ะตอนนั้นสามอันเรายังพอมีเวลาเหลืออยู่เป็นจิตอาสาช่วยเหลือประโยชน์สังคมอันนี้คือดูแลสังคมดูแลคนอื่นที่ยังด้อยกว่าเรา
ค่ะ
นะคนที่ต้องการความดูแลที่ยังขาดอยู่นะครับเพราะด้อยโอกาสในสังคมยังมีเยอะเราก็ต้องมาช่วยกันดูแลตรงนี้นะครับห้าอันนี้ก็คือดูแลงานดูแลหรือทำกิจกรรมนะครับอย่างกิจกรรมเนี่ยในวัยหลังเกษียณเนี่ยเราก็จะมีสพอสใช่ไหมศูนย์พัฒนา
ค่ะ อา ค่ะ อา
คุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพก็สมาสมาคมชมรมผู้สูงอายุติดสังคมลีลาศเต้นรำสุขภาพแดนซ์อะไรต่างๆเนี่ยก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงจิตใจแล้วก็เบิกบานอันนี้ก็คือดูแลกิจกรรมทั้งห้าการดูแลนะครับ
ค่ะ ก็คือเกษียณแล้วก็ดูแลครอบครัวอะไรแล้วมีเวลาก็ออกมาสังคมนะคะสังสรรค์กับเพื่อนเพราะว่าการมีเพื่อนเนี่ยมันมีการสังคมที่ผ่อนคลายความเครียดนะคะและทำกิจกรรมเล่นดนตรีลีลาศอะไรต่างๆนะคะ
ครับ ครับครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่อย่างอย่างพวกเราเองก็หลายอย่างเนาะ
<laughs> พวกเรามาเจอกันเพราะดนตรีนะคะ
นะ อ่า ครับสลอสอสึงและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็มีประสบการณ์จากที่เราเคยทำงานมาก่อนก็เอามาช่วยเหลือสังคมได้ครับผม
ค่ะ ก็ถือว่า เอ่อ เรามีเส้นทางสายที่ หกสิบเอ็ด นะคะ ตั้งแต่การเตรียมตัวจนกระทั่งเมื่อผ่านเดือนตุลาคมไปแล้วนะคะ
ครับ
ก็ให้บางท่านบอกว่าอยากจะพักผ่อนนะคะ หลังจากที่เกษียณแล้วทำงานหนักมาแล้ว ก็ให้ท่านพักให้เต็มที่เลยนะคะ พักเต็มที่แล้วหลังจากนั้น คืออยากทำอะไรก็ทำไปตอนนั้นนะคะแต่หลังจากนั้นแล้วลองวางแผนชีวิตดูว่าเราจะทำอะไรให้สังคมบ้างหรือเรามีกลุ่มเพื่อนที่ไหนบ้าง
ครับ ครับ ครับครับ
อาจจะไม่ใช่เพื่อนในที่ทำงานเดียวกัน
ครับครับ
นะคะ เพื่อนที่เล่นดนตรี เพื่อนที่ เล่นโยคะนะคะ ลีลาศอะไรต่างๆเนี่ย เราก็จะได้เพื่อนต่างอาชีพนะคะอะไรต่างๆ
ครับ
ต่างวัยต่างอาชีพแล้วเราก็จะมีความสุขนะคะ
ครับ ครับไปมาหาสู่กันครับพูดคุยกันนะครับก็ต้องมีสังคมไม่ใช่อยู่นั่งเฉยๆซึมแบบมันก็ไม่ถูกนะแล้วก็ไปรู้อย่างที่อาจารย์วัฒนาพูดครับเราไปเจออีกหลายกลุ่มเนาะหลังที่เราเกษียณ
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็เราไปพบปะพูดคุยนะครับ
และที่สำคัญเวลาเราไปเจอนี่เราไม่ใช่เจอคนที่รุ่น หกสิบ นะคะหกสิบห้า
ครับ
เจ็ดสิบแปดแปดสิบ
ใช่ใช่ใช่
อะไรประมาณนั้นนะคะ
อ่ายังมีเยอะสุขภาพร่างกายเขายังแข็งแรงอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะก็ถือว่า วันนี้นะคะ เราก็ได้ข้อคิดแล้วนะคะ สำหรับการวางตนในการเกษียณนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณณรงค์ศักดิ์คุณูปถัมภ์เป็นอย่างสูงนะคะที่มาให้ในวันนี้
ครับอีกนิดนึงได้ไหมอีกนิดนึงไหม หมด
<laughs> อีกนิดนะคะ
นิดเดียวนะฮะสรุปนิดเดียวก็คือว่าผู้สูงอายุเนี่ยต้องดูแลตัวเองให้ดีทั้งสุขภาพกายและใจเป็นอันดับแรกคิดบวกนะครับทำตัวให้เรามีคุณค่ายิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานไม่ซึมเศร้าหงุดหงิดลดทิฏฐิมานะไม่ยึดถือมั่นสุดท้ายปล่อยวางทุกสิ่งอย่างเมื่อเราละสังขารไปแล้วนะครับเราจะพบหนทางดีครับ
อ่า ค่ะ
นะครับฝากไว้ครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่เดือนหน้าค่ะ ขอขอบคุณทางสวทลำปางนะคะ ที่อนุเคราะห์เวลาและให้อำนวยความสะดวกทุกประการค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ